นะคะ
ค่ะ
ค่ะสนุกไหม
สนุกค่ะ
แล้วอยาก ได้สตางค์ไปเนี่ยจะเอาไปทำอะไรคะ
เก็บไว้ค่ะ
เก็บไว้ อ๋อเก็บไว้ให้ใครเอ่ย ไว้ให้ใครคะ มีสมุดบัญชีเงินฝากหรือยัง
ยังค่ะ
รอไปกดบัญชีนะ คะเก็บไว้เองนะ
ค่ะ
ค่ะห้ามบอกแม่นะว่าได้ไปนะ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เอาเสียงปรบมือครับ มาไปต่อครับ
อ่า เหลืออีก2หมายเลขนะคะ
กว่าจะหายตื่นเต้นได้เนาะ
ต่อไปเป็นหมายเลข5ค่ะ หนูน้อยหมายเลข5เนาะ แนะนำตัวก่อนเลย
แนะนำตัวค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงน้ำขิงค่ะ
มาจากโรงเรียน
สารศาสตร์
สารศาสตร์
มาจากโรง
ชื่อจริงชื่ออะไรคะชื่อจริงชื่อ
ณธิดาทองดารา
ค่ะนู่นกรรมการอยู่นู่นเห็นไหม
คุณครูประจำชั้นชื่ออะไรคะ
Teacher เหมียว
Teacher อะไรนะคะ
Teacher เหมียว
อ๋อ Teacher เหมียวนะคะ
Teacher เหมียว
คำถามมีอยู่ว่า หนูชอบเรียนวิชาอะไรคะ แล้วทำไมถึงชอบเรียน วิชานี้ ชอบเรียนวิชาอะไรเอ่ยในห้องเรียน
ชอบวิชาอ่านกอไก่
ชอบวิชาอ่านกอไก่ค่ะ
อ่านกอไก่ไหนอ่านสิ
ใช่
กอไก่กอ ขอไข่ขอ ขอขวดขอ ฟอควายฟอ
เขาสอนอย่างเงี้ยเหรอกอเอ้ยกอไก่ไม่สอนเลยใช่ไหมเป็นอ่านสอนว่ากอไก่กอขอไข่ ขอไข่ ขอไข่ขอ งองู
งอ
งองูงอค่ะ
จอจาน
จอจานจอค่ะ
อ๋อเหรออ๋อเดี๋ยวนี้ก็สอนกันอย่างนี้เนาะชอบไหมคะ ชอบ
ชอบ
เหรอไหนอ่านใหม่สิคะอ่านใหม่เริ่มตั้งแต่กอไก่อ่ะ
กอไก่กอ ขอไข่ขอ ขอขวดขอ ฟอไฟฟอ ฟอคนฟอ
หอนคู่
อน้องผู้อยู่ข้างล่าง
หอนคู่อยู่ล่างไม่ถึง ไม่ยุ่งทำไมอ่านไม่จบ
เขาอยู่ข้างล่างค่ะ
เนาะใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดว่าหอหีบอ่านไงคะหอหีบ หอหีบอยู่ในล้าว หอหีบอ่านไงเอ่ย หอหีบ
ไม่มีค่ะ
หอหีบหอ
หอหีบหอค่ะหอหีบ
อ๋อ หอนะคู่
ฮอเราคู่หอ
อ๋อครับมาเก่งจังเลยก็เสียงปรบมือครับ
ต่อไปนะคะ
ชอบเรียนอ่านกอไก่มาอีกหนึ่ง ทางนี้